ThaiPBS ได้ข้อมูลจากป.ป.ช.นะครับบอกว่ากระทรวงศึกษาธิการติด 1 ใน 3 หน่วยงานที่ได้รับเรื่องร้องเรียนการทุจริตมากที่สุดครับมีทั้งประเด็นการจัดซื้อจัดจ้างโครงการอาหารกลางวันและการแต่งตั้งโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมติดตามจากรายงานครับ
โรงเรียนใหญ่พิเศษขนาดใหญ่คงไม่ต่ำกว่า 10,000 โรงเรียนช่วยเขต เขตช่วยโรงเรียนเราจึงจะอยู่รอด ส่วนหนึ่งจากแชทไลน์กลุ่มผู้บริหารโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดแห่งหนึ่งในภาคอีสานเพื่อขอความร่วมมือทำบุญกฐินสร้างความกังวลใจให้กับครูที่ต้องบริจาคเงินด้วยความเกรงใจ และได้ส่งข้อมูลนี้ให้ไทย PBS โดยตั้งข้อสังเกตว่ามีผอ.โรงเรียนคนหนึ่งที่ได้รับการพิจารณาโอนย้ายไปยังโรงเรียนขนาดใหญ่บริจาคเงินส่วนตัวทำบุญถึง 50,000 บาทอาจมีความสนิทสนมเป็นพิเศษกับผู้บังคับบัญชา
นายส่งให้มาอย่างเงี้ยมาแป๊บๆมาไม่ได้ทำอะไรเลย คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้เงินจริงไหมเราไม่เคยเห็นหลักฐานแต่ถ้าบอกไม่ต้องทำผลงานมีผลงานก็เท่านั้น เขาไม่สนใจหรอกเขาเงินพวกของ อำนาจ
งานบุคคล
กรณีนี้ทำให้อดีตผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดบึงกาฬมองว่านี่อาจเป็นอีกภาพสะท้อนปัญหาผลประโยชน์ในระบบการศึกษาที่สร้างเครือข่ายพวกพ้องจากการแต่งตั้งโยกย้าย
ซึ่งโดยหลักแล้วข้าราชการครูทุกกระทรวงโอนที่
ลักษณะเดียวกับที่ศาลอาญาคดีทุจริตภาค 4 ตัดสินจำคุกจำเลยรวม 13 คนมีความผิดร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบรับรองเอกสารอันเป็นเท็จให้ผอ.โรงเรียนซึ่งมีคุณสมบัติด้อยกว่าได้โอนย้ายแทนผอ.โรงเรียนที่มีคุณสมบัติดีกว่า
เขตไหนพอหัวแข็ง ไม่ทอนตังหรือไม่อยู่ในโอวาทก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณน้อย นะ จนไม่มีเงินเหลือจ่ายโรงเรียนยิ่งสำคัญ ในเขตแต่ละเขตไม่ว่าประถมมัธยม โรงเรียนไหนผู้บริหารและคณะครูมีสายสัมพันธ์หรือรับเงื่อนไขของทางเขตหรือแม้กระทั่งกับกรมได้เขาจะรับการถ่ายเททั้งงบโอนตรง
วงจรทุจริตในวงการครูพบว่าเริ่มต้นตั้งแต่สอบบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายบุคลากรทางการศึกษาในลักษณะระบบอุปถัมภ์เรียกรับผลประโยชน์เป็นขบวนการหัวอำนาจจนกระทั่งกลายเป็นพรรคพวกเข้าร่วมกระบวนการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างรับเงินทอนเพื่อถอนทุนคืน
ที่ผมเคยมีปัญหาคือสื่ออัจฉริยะ ซึ่งอบจ.บึงกาฬเป็นคนจัดหาให้โรงเรียนไม่ได้สำรวจความต้องการและจำเป็น ไอ้ของฟรีทุกคนอยากได้ถึงให้มาก็รับแต่รับแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เกิดประโยชน์แล้วก็เป็นปัญหาและราคามันก็แพงเกินจริง
ปัญหาโครงการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียน รวมทั้งอาหารกลางวันไม่ได้คุณภาพ และอาจส่อทุจริต ถือเป็นเรื่องร้องเรียนต่อปปช.ที่มีอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้กระทรวงศึกษาธิการติด1ใน 3 อันดับกระทรวงที่มีเรื่องร้องเรียนความผิดมากที่สุดในปี 2566 คือมีเรื่องร้องเรียน 528 เรื่อง ความผิดที่พบมากคือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ 322 เรื่อง ความผิดการจัดซื้อจัดจ้าง 112 เรื่อง และเกี่ยวกับการเรียกรับสินบน 22 เรื่อง พลอยไพฑูรย์ธุรพันธ์ ไทย PBS รายงาน